นออกมาเล่นไหมครับกัน
หนึ่งสองโดด
ผมพร้อมไหมเนี่ยขอไอพี่หน่อยพี่ต้องฮามาชิไหมเนี่ย
แล้วเราต้องได้ยังไงอ่ะ
ครับมันต้องทำอาชีพปะ
ฮามาชิ
มันได้แค่ห้าคนเออ
ฮาฮามาชิเล่นได้น้อยนะพี่
แล้วเราจะทำไงอ่ะ
เราต้องทำไงอ่ะ
ไปเยอะๆอ่ะ
ไอเอ้ยเราเราเคยเล่นไก่ปิ้ดไอเป็ดไม่ใช่หรอมันก็ไม่ได้ใช้ฮามาชิป่ะตอนเราเล่น
โอ
ใช่เราไม่ได้ใช้ฮามาชิ
อ่ะ
ใช่คนเยอะด้วยนั้นอ่ะ
แล้วทำยังไงอ่ะ
เหรียญเหรียญเหรียญ
อ้าว
น่าจะต้องเปิดเซิร์ฟเป็นของตัวเองป่ะ
พี่ก็ต้องถามไอ้เป็ดดิ
โอ้โอ้
อ๋อเช่าเซิร์ฟ
โอ้โอ้
เช่าเซิร์ฟมาบอกเช่าเซิร์ฟ
ติเช่าเด้
เท่าไหร่อ่ะแล้วเซิร์ฟเท่าไหร่ไม่น่าจะแพงป่ะไหมครับอ่ะ
เช่าที่ไหนอะ
ผมหลับจนตื่นมาวิ่งไลน์แมนลุงยังเล่นอยู่เลยใช่เหรอ
โอ้
ถ้าเซิร์ฟก็ได้นะจะได้ลื่นด้วยผมว่า
เออ พอกูออกแล้วไอ้เหี้ย
น่าลื่นนะ
อุซาเบอรี่
อัสสลามุอะลัยกุม
กุ้งสลัมครับ
ครับผม
พี่ตีผมรูป
ไอ้เหี้ยพัดตัวชิ่งนะมึงอ่ะตัวชิ่งนะไอสัตว์ไอพัด
ขอโทษครับลุง
ยังไงเนี่ยมึงเปลี่ยนไปแล้วนะ
ไม่วันนั้นผมง่วงครับลุงผมไม่สบายครับลุง
ไอเวทมาเล่าให้กูฟังไก่ตอนมาเล่าให้กูฟังเนี่ยมึงเปลี่ยนไปจัดเลยปกติมึงจะไม่ทิ้งนะเดี๋ยวนี้มึงทิ้งไอ้ตอสด้วยนะ
เดี๋ยวเรื่องเดี๋ยวไปเช่าเซิร์ฟก่อนนะ ออกเดี๋ยวไปเช่าเซิร์ฟก่อน
เฮ้ยแต่ว่าแต่แฮกเกอร์ตี้กับซูเปอร์เล็กนี่เปิดไหมเนี่ยโต๊ะสโมเบตีนี่เปิดไหมเนี่ย
เออ
เออเปิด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 ไอ้ก
งั้นกูแทงโอซี
เปิดไหมเติม
ตี้อ่ะ
ก่อนเลยแสนหนึ่ง
ใหม่ได้ไหมเติมใหม่ได้ไหม
มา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  ได้อะฮะเซิร์ฟใหม่เหี้ยแล้วกูหาหาเงินไหนมาจ่ายมึงไอ้สัตว์ถ้ามึงได้อ่ะ
เอาเติมใหม่ได้ไหมก็มีค่อยจ่าย อ้าว
เหี้ยนี่
ก็ก็ติดกันไว้ก่อนไง
ติดไว้ก่อนนี่อะไรอ่ะ
อ่ะเซิร์ฟใหม่
เอาแสนเดียวแสนเดียวเติมใหม่ได้ไหมแสนเดียวเติมใหม่ได้ไหม
โอ้โหพ่อมึงอ่ะแสนเดียวโอ้พ่อมึงอ่ะ
กูไม่กูไม่ขับรถตกพิซซ่าไข่ถลอกเลยเหรอไอ้เหี้ย
โอ้พ่อมึงอ่ะ
ชิบหาย กูไอ้ไข่กูบวมอ่ะ
กูไปขับแท็กซี่อะโคตรเหนื่อยอ่ะไอ้เหี้ยได้สามสิบบาทอะไอ้ตัดต่อรอบอ่ะค่าน้ำมันน่าจะไม่พอแล้วมั้งไอ้เหี้ย
อ๋อมันเป็นมันเป็นค่าเงินบาทนี่หว่า
ไม่รู้ว่าค่าเงินไหนมันมันมีมันมีรายละเอียดเข้ามาเหลือช่วยผู้เล่นใหม่ด้วยมันต้องไปอ่านใน
เหี้ยแสนนึง อ๋อ มีไกด์ด้วยเหรอมีจุดเรียวด้วยเหรอ
ในไม่
สมัครใหม่
เฟี้ยวจัด
นี่ไงมันมีเอ่อ
อะไรเนี่ยโอ้โห
เป็นผู้เล่นใหม่เรามีของเริ่มต้นนี่ไง ชุดยังชีพอาหารบุหรี่สิบอันบัตรนางฟ้ากันปล้นทำงานคูณสอง บัตรฟาร์ม auto สามวัน แล้วก็สิบสี่รถทำงานร้อยยี่สิบโลเงินเริ่มต้นสองหมื่นสบายอยู่
ไม่เป็นอ่ะไอ้เหี้ยสมัครยากจัดพี่เอสไอ้เหี้ยเว็บเช่าเซิร์ฟเช่าไอ้เช่าเซิร์ฟสมัครยากจัด
เฮ้ยพรุ่งนี้ชิงจักรพรรดิว่ะพี่เอาไงอ่ะ
ใช่หรอ
เออ
ตามมีตามกรรมแล้วกันไอสัตว์
นอน อืม
เจอใคร
เจอเรนริปเปอร์
ถอนเลย
เอออืม
ถอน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 ให้เดี๋ยว
เออไอ้ให้เรนริปเปอร์ชนะใช่ปะ
ใช่ใช่
เฮ้ยเช่าเซิร์ฟยังไงเนี่ยเช่าเซิร์ฟไม่ได้อันเนี้ยเว็บนี้มันต่างประเทศจัดเลย
ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าไม่อยากตีกันเลยนะแต่พวกกูไม่พร้อม
เออออกดูสภาพแก๊งเดี๋ยวออกไปจะแก๊งแตกเลยไอ้เหี้ย ไอ้สัส อย่าให้พูดความจริงเลยว่ะมันเจ็บว่ะ
เออ
แผน
เราเปิดได้ยังเรารู้วิธีเปิดยังเนี่ยเอ๋
ได้ครับอันนี้ก็ได้ครับเตรียมแพนเนล ไปอันนี้น่าสนใจ เตรียมเร็วเว็บเหี้ยเลย เว็บอะไรอ่ะ
โอ้ยเหี้ยคนสอบลืมเลยว่ะเซิร์ฟน่าจะสองพันกว่าแล้วมั้งเนี่ย
เออ ผมบอกแล้วไม่ตอนนี้ใครๆผมว่าใครๆมันก็อยากเริ่มใหม่เว้ยมันยังมีคนที่พร้อมเล่นเยอะ
ที่หัวห้องสร้างหลายห้อง
โอ้
โอ้เยอะจัดไอ้เหี้ย
ก็ได้
อะไรก็มูผมบอกพี่แล้ว
อะไรที่จะเล่นด้วยกันยังไงล่ะ เนี่ย สร้างหลายห้องมันจะเจอกันได้ไงล่ะ
เหลือแค่แนวทางที่ชัดเจนอ่ะเอาให้
ทางทางน่าจะ อาจจะมีปรับจุดเล็กนงเล็กน้อยเวลาระหว่างเล่นนะพี่ว่า
อืมได้ แต่รูปแบบการอุ้มก็ดึงดูดแล้วผมพูดตรงๆนะ
ใช่
อุ้มใหม่เนี่ยใครๆก็อยากเล่นอุ้มใหม่ สำหรับผมสี่ห้าทีแม่งเปื่อยไปตอนโดนอะ
สมัครเหรอ เล่นตัวสองนาทีเพราะ
<laughs>
เรื่องเยอะ แต่ต้องขับรถพิซซ่านะ
แต่จะอุ้มยังไงให้เอ๋อดีกว่าเนี่ย
เอ้ยขี่มอไซค์นะ
อืม
แม่งแล้ว
ยี่สิบคน
ขี่มอไซค์พิซซ่า
แม่งผมดูผมดูชุดตำรวจอะไอ้แล้วมันเอาตัวเต็งมาหมดเลยอะมีแต่ชื่อแบบอย่างโหดอะนะ
ไม่มันต้องสอบไปลิสต์ด้วยมันจะสอบไปลิสต์วันพรุ่งนี้ใช่วันพรุ่งนี้ใครอยากเป็นตำรวจนะครับ
ตำรวจเหรอ
นำทัพโดยแรป ก็ไปสอบวันพรุ่งนี้นะ
อย่างตึงอะ
ใช่ แล้วก็จะมีผบใหม่แต่งตั้ง
อะ
ในเซิร์ฟหลักเพิ่มอีกคนหนึ่ง ก็คือไม่ไม่ได้เอาเซตเซตเซตสมบัติสอนอนะหมายถึงไอ้แรปมามามาช่วยดูแลไม่กี่คนแล้วก็ถ้ามีคนสืบทอดต่อไอ้แรปไอ้แรปก็จะกลับไปเซิร์ฟหลัก
ไม่แต่เมื่อกี้ผมดูใน Discord มียศตำรวจแล้วนะรู้ป่ะนามสกุลมันชื่ออะไรกันมีมาสิบ
ชื่ออะไร
เฮ้ย
คน หูดับจับหมด
อะไรนะ
ดูชื่อแม่งดิไอ้เหี้ยแม่งมากันสิบสองคนน่ะพี่
ใช่เหรอ
ยกเว้นไอ้แรปคนเดียวที่ไม่ใช่นามสกุลหูดับจับหมดอะ นามสกุลพี่แม่งอะหูดับจับหมดอะก็คือมึงรู้เลยอะชะตากรรมอะ มันใส่มึงแน่อะ
ไม่ต้องต้องบอกอย่างนี้คือผมเนี่ยตั้งแต่เล่นหลายๆเซิร์ฟมาหรือว่าเล่น ในแฟมมา ผ่านตำรวจมาหลายรุ่นผมว่าแรปเนี่ยเป็นตำรวจที่ดีที่สุดแล้วนะและผมเชื่อได้ว่าคนในเซิร์ฟหลักก็เคารพแรปกันเยอะนะ เอาจริงๆเพราะว่า ตอนเนี้ยเรื่องตำรวจอะคือน้อยมากแล้วนะ คือไม่ค่อยมีประเด็นกับตำรวจกับผบนะ แต่หนึ่งจุดศูนย์เนี่ยยังมีนะกับเคอะ ยังมีกับแก๊งอื่นๆแต่แต่แรปเดี๋ยวนี้แรปมัน มันไม่ค่อยเถียงกับใครอ่ะเงียบเงียบอืมเงียบเงียบ
อยู่เป็นแล้วแต่แล้วอะอยู่เป็น ฝีมือแล้วแต่นะ
ได้แรปเงียบเงียบเงียบ
เซิร์ฟเวอร์นะมาดูราคามา อ่า basic plan เดือนละเก้าสิบเก้าเดือนละร้อยสามเก้าเดือนละสามสามเก้า
เออมึงเดี๋ยวช่วยกระจาย
เดือนละสี่สี่คำนี้อีก
สามสามเก้าไหมสามสามเก้าเลขสวยป่ะ
ไม่มึงฟังก่อนจะได้ได้แปดจิกหกจิกคืออะไรเนี่ยกูไม่รู้เลยทุกคน
ร้อย ไม่ความความจุไงของในเซิร์ฟอะทรัพยากรทรัพยากรอะจะไม่หน่วงอะไรเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ยมีคนจะเฮ้ยขอบคุณครับมีคนจะเอาเซิร์ฟให้
มีคนจะเปิดให้เหรอ
เอาดิ
เอ้ยเอาดิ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 เขาดูแลด้วยนะหมายถึงว่าเขาสามารถดูแลเราได้ด้วยนะ
ไม่ได้เขาไม่ดูแลเขาจะเอาเซิร์ฟเซิร์ฟให้เฉย
พี่ต้องมียี่สิบสล็อตครับ
ไม่ก็รีเซิร์ฟอะไรเงี้ยถ้าเราแหลกเขาก็รี
ไม่มีปรับ ไม่
ไอ้เหี้ยโจกไอ้ซัส
ให้ไง
ไม่มีปรับเพิ่มครับไม่มีปรับเพิ่มทั้งในอนาคตไม่มีเพิ่มเป็นยี่สิบห้าสามสิบไม่มีจะคงยี่สิบไปตลอด
อะไร ยี่สิบดีพี่อันนี้โคตรดี
ใช่ยี่สิบไปตลอด
ไปไปเพิ่มลูกเล่นอย่างอื่นดีกว่าพวกพันธมิตรพวกแคนพวกอะไรเงี้ย
ใช่ ไม่พันธมิตรกำลังคิดอยู่กับบูมเป็นคนตั้งกฎไงว่าจะเอาดีไหมเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะพันธมิตรอ่ะมันไม่จำเป็น
ให้พี่เข้าในไหนในนี้เหรอ
มันไม่มันไม่มันไม่จำเป็นต้องระบุก็ได้เข้าใจไหมเซิร์ฟ
อืม
พันธมิตรอ่ะเพราะว่าเพราะว่ามันจะมีกฎรองรับในข้อนี้เว้ยก็คือมึงห้ามลุมในกรณีที่สองหนึ่งเนี่ยห้ามลุมเด็ด
ดูน้องแจ็คกี้หน่อย
อืม
ขาดแต่ถ้ามึงจะเล่นสองสองสามสามได้แต่สามสองไม่ได้ในกรณีที่สมมติมีเรื่องราวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นในประเทศจะไม่มีการลุมเพราะว่าการลุมเท่ากับว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เข้าใจปะต่อให้มึงจะเก่งขนาดไหนในยี่สิบคนนั้นเนี่ยมึงก็สู้จำนวนที่สี่สิบคนไม่ได้อยู่ดี
อืม
ก็คือมันจะไม่มีการลุมกันในในประเทศเกิดขึ้น
อืมเข้าใจเข้าใจ
จะเป็นการหนึ่งหนึ่งกันอย่างเดียวไม่ก็สองสอง
แล้วยินยอมให้ลุมได้ไหม
ยินยอมถามว่าได้ทำได้ไหมถ้าเขายินยอมก็ได้ก็ได้เหมือนกันถ้าเขายินยอม
เออแจ๋วไม่อันนี้ถามเผื่อพวกเราไง
ใช่ใช่ถ้ายินยอมโดนลุมได้ยินยอมได้
<laughs> ถามเผื่อเรา
พีเอสไม่มีใครเล่นกับเราแล้วพี่เราเล่นฮามาชิเถอะไป
เอ๊ะในเวทมันเล่นในเวทมันมีใจ
ไอ้เป็นเล่นไอ้เป็นไม่ปิดเสียงอยู่
ไม่ผมรออยู่ ผมรออยู่รอห้องอยู่เนี่ย
เนี่ยรออยู่เนี่ย ไอ้จุกจะเล่นเหรอ
อ่ะให้
พี่จุกเล่นพี่จุกอะ
จุกมาเด้น้อง มาเด้
ผมเล่นนะผมจอยแจ็คอยู่มึงลงผมจอยแจ็คอยู่
โว้ยเอ้ยไม่คือยังไงเนี่ย แป๊บนึงนะ
อามาชีมันได้แปดคนไหมไม่รู้อ่ะ